สวัสดีด้วยนะครับทุกคนผม ซี ยู เอง วันนี้มา รีวิว Ren Hub อีกแล้ว อืม อีกแล้ว ก็เป็นการรีวิวใหม่นะครับ เอ่อ คลิปที่แล้วผมน่าจะมีการข้อผิดพลาดด้วยนะ ก็ คลิปนี้ก็มารีวิวใหม่ด้วยนะครับผมนะ ก็ มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ จี ยู ไอ ก็มาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เปิดคลิปนานไปนะ ก็สำหรับเจ้าสคริปต์ก็ตอนนี้ก็เป็น ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ เป็นแบบเนี่ยเป็นสีนะนะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับผมนะ อืม นะครับ ก็มาดูกันเอ่อ auto farm นะครับ ขอเลือกอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ select weapon นะครับ ก็เลือกเป็นตามที่ถนัดเลยนะครับ ก็คือแบบ staff stat อะไรก็เลือกจะเลือกฟาร์มอะไรก็เลือกนะ ก็ มันจะฟาร์มตามเลเวลเรานะครับ ว่าจะไปฟาร์มที่ไหนมันจะไปฟาร์มนะครับ นี่ มันจะมาฟาร์มอย่างนี้ นะครับ มี fast track ด้วย นี่ ครับ ดู แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มไป นะครับ อืม ใช่ ฟาร์มไป นะครับ ก็ very fast win ปิดเปิด fast track ด้วยนะ ถ้าเช่นปิดก็ ก็รอมันเกิด อืม รอมันเกิด นะครับ อืม มันเกิดแล้วเห็นไหม นี่คือไม่ใช่ fast track นะ fast track ก็จะรัวกว่านี้นะครับ ก็จะ quest แล้วก็ฟาร์มต่อนะ เรื่อยๆเลยนะครับ ก็มี auto farm เอ่อ auto superhuman นะครับ ก็ มันจะซื้อพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปทำ superhuman นะครับ ก็คือหมัดไอ้เหี้ยนี่แหละนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ใช้ superhuman เยอะนะนะครับ นี่ superhuman full นี่ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันนะครับ auto เซฟก็ไปฟาร์มคาดำไม่ถึงมาแล้วก็ไปทำนะครับ อะไรต่างๆ auto buy นี่เป็นฮาคิสี อันนี้เป็นดาบโซโลนะครับ อันอันอันนี้ก็ตามที่บอกไปนะครับ พวกหมัดพวก อะไรนะนะครับ เรียกฟาร์ม mastery ผลปีศาจแล้วก็ ปืนแล้วก็ weapon mastery นะครับ นี่เป็นเรื่องเลือดมอนนะครับเวลาแบบยังไงก็คือเราใช้เจ้านี่ฟาร์มใช่ไหม พอเจ้านี่พอเราใช้เจ้านี่ฟาร์มเนี่ยจนมอนมอนถึงเลือดนั้นๆเนี่ย มันก็จะทำการใช้เออเช่นเราใช้กันใช่ไหมมันก็จะใช้ปืนยิงนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ผลปีศาจจะใช้ skill เนาะอย่างนี้นะ ถ้าเป็นผล ไม่ถ้าเป็น weapon mastery ก็น่าจะเป็นการ ฟาร์มมาร์อาวุธละมั้ง นะ นี่เป็น auto farm setting auto ฮาคิก็เปิดก็ได้ auto operation ก็ เป็นฮาคิสังเกตเนาะนะครับผมนะ อันนี้ anti เอ เอฟ เค นะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบ นาทีมันจะโดนเตะใช่ไหมแต่นี่ก็แบบไม่เตะนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ auto farm มา skill นะว่าใช้ skill อะไรนะเวลาฟาร์มมานะครับ นี่เป็น ตีบอสเนาะ เออม็อบออร่า ดูดีกว่า เลือกระยะด้วยด้วยนะแบบระยะเออนิดเดียวมันก็จะไปฟาร์มนิดเดียวเออมันก็จะไปนิดเดียว เช่นเราใช้ในระยะ ระยะ สิบหก เอ่อเราก็จะนั่งหามอนไว้หนึ่ง มอนอยู่ฝั่งนู้นก็มี อ้าว อ่าก็ประมาณนี้แหละอืม ก็ปิดกัน พอดีฟาร์มแล้วมันแหลก เอ้ยอะไรวะ ดูดินะครับ Auto Operation Auto Farm Operation เป็น Auto Farm ให้อังกฤษนะ Auto Farm Chance ก็เป็นฟาร์มกล่อง อันนี้ก็เป็นเปิดห้องเปิดห้องแชง นี่เป็นโพ วี หนึ่งของของกอเดเนลนะครับ โลกหนึ่ง นี่เป็น auto ความเฟสเอ่อบาโทโลมิโอ อันนี้ quest หาดาบที่ทำเอ่อ เผาตื่น อันนี้เป็นสามดาบโซโลนะครับ อันนี้เป็นเรนโกคุนะครับ auto สามดาบโซโลนะ ครับ อันนี้เป็น อืมซื้อนะครับ ซื้อต่างๆนะครับ นี่เป็น Buddy Sword นะครับ เป็นดาบบิ๊กมัมละมั้ง ฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีนก็เป็นฟาร์ม bone แล้วก็อันนี้เป็นเคียว อันนี้เป็น Soul Reaper เป็นบอส นี่เป็น random bone ก็คือเงินส้มไปสุ่ม นี่เป็นเค้กพาย นี่เป็นบอสคาตาคุริ จูริตะก็เป็นดาบจูริตะ เอมมะยามะก็เป็นดาบเอมมะยามะ โฮลี่ทอตก็ ไม่รู้คืออะไร นะครับ Elite Hunter นะครับ ก็เป็นฟาร์ม Elite Hunter auto ฮาคิ rainbow ก็เป็นฮาคิ rainbow นะครับ เป็นฮาคิ rainbow เนาะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ auto ทำหมวก Operation ฮาคิวีสองก็คือแบบมันจะมองเห็นอาวุธศัตรูก็มันเป็น auto ทำนะ ตัดก็ auto up stat นะครับ นี่ก็เลือกได้เลย ก็เลือกได้เลยว่าจะทีละเท่าไหร่ teleport ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะ teleport ไปไหนนะครับ เช่น ผมจะไปเกาะ ไปเกาะนี่แล้วหนึ่ง ไอศครีมเอา ไอศครีม island ไม่อยากให้มันไกลๆนะครับ เดี๋ยว เกาะไอศกรีมไอแลนด์อยู่ตรงนี้เองนี่ ก็จะมาตรงนี้แหละนะครับได้เลย นี่เป็น teleport เอ็น พี ซี นะครับว่าแบบจะเอ่อ teleport ไปหา เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับ พวกนี้นะครับนี่ แล้วก็มี Player อี เอส พี ต่างๆแต่เซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะพอดีขี้เกียจไปเซิร์ฟพวกนู้นนะเพราะว่าแบบ มันแบบรบกวนการแบบรีวิวมากๆเลยนะนะครับ ก็ aimbot การ aimbot skill นะครับผมไม่ได้ทดลองนะพวกนี้เพราะว่า ไปดูคลิปอื่นไปดูคลิปอื่นก็ได้ผมน่าจะเคยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็แบบ นั่นแหละนะครับไม่อยากไปเซิร์ฟปกตินะครับ auto อี เอส พี Player หา อี เอส พี Player นี่กล่อง กล่องกล่องไม่น่าจะเกิดละมั้ง อืม นี่ผลปีศาจผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมันน่ะนะครับ เอ้ real fruit banana เกิด พายเค้กเอ่อพายแอปเปิลดีกว่า เอ่อสับปะรดนะครับ ดอกไม้โลกโลกสองเท่านั้น นี่ก็เป็นเนี่ยเห็นไหมผมเข้ามาแปด แปดแปดนาทีเออแปดนาทีเอง นะครับอันนี้ล็อกเลเวลนะแบบเออฟาร์มถึงเลเวลนั้นมันน่าจะเตะออกนะครับแล้วก็หยุด นี่เป็น join marine join pirate นะครับเออเช็คก็เป็นเช็ค ค่าเงินส้มเรา Open Devil Food Shop ก็ ดู ผลอะไรขายบ้างอะไรอย่างงี้ โอ้ไอขายด้วย นะครับ Inventory ก็เป็นอย่างงี้ เปิด Inventory Open Food Inventory ก็เปิด Open Food Inventory เอ่อ Color Haki ก็เปิด Color Haki ดู แล้วก็มีพวกลงดันแล้วก็ลงดันนะครับ ไม่ขอรีวิว อืม shop ก็ ก็ shop นะครับ มี sky jump อุโซฮาคิ ก็ซื้ออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยนะครับผมนะก็มีซื้อของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ โทมิริงนี่คืออะไรอะซื้อได้ปะ อ๋อสงสัยเคยซื้อละแล้วก็ตังก็เดี๋ยวตังพอเนี่ย เดี๋ยวฟุตก็ sniper แล้วก็มี auto สุ่มด้วยหรือเปล่านะ อืม อืม ไม่น่าจะมีแล้วมันก็มองไม่เห็นนะครับอ๋อใช่อันนี้ลืมลืมเลื่อนขึ้นมาข้างล่าง Dash no cooldown เป็นเงี้ยก็หนึ่ง นี่คือ Dash no cooldown นี่คือ Dash no cooldown นี่คือโซรุ no cooldown นี่คือ Infinite Gappo ตามหลักจะได้แค่สิบครั้งละมั้งจะไม่ผิดแต่ว่านี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้เรื่อยๆนะครับ Infinite Energy ก็ได้ Energy แล้วนะดูว่าจะได้เปล่าอ๋อก็ Infinite Energy นั่นแหละ Infinite Renovation Haki อืม ถ้าตามหลักมันควรจะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แต่ก็รู้ว่ามันคือฮาคิสังเกตโต้คลิกไม่ขอกดไฟก็บินโนคลิปก็ทะลุ ทะลุ ทะลุไม่ได้ what the fuck waterway ก็เดินบนน้ำ รีมเอาโค้ดก็รีดิมเอาโค้ด ก็แบบ โค้ดนั่นแหละ เออเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปต่อในไก่ตันใช่ไหมล่ะก็ เออ setting ก็ rejoin super hop เอ่อ super hop life purple นะครับตอนที่คอร์ด destroy จี ยู ไอ นะครับ เดี๋ยวไป ลงดันให้ดูดีกว่านะครับสักตาหนึ่งนะเพราะว่ามันเหลือเวลาเหลือนะครับ ลงดันอะไรดีนะ เอาเป็น เบิร์ดดีหรือเปล่าเบิร์ดแล้วกัน ฮิวอลล่า ออโต้เน็กไอแลนด์แล้วกันนะ นะครับผม นี่ auto ดันนี่เป็น auto ซื้อละมั้ง อืม use in done use in dress only อืมมอนเกิดหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมอนมอนโดนคิวอล่าตายห่าครับยังไม่ได้เห็นเลย นี่นะครับ ก็มอนมันจะเกิดแล้วมันจะคิวอล่านะครับคิวอล่ามอนทิ้ง คิวอล่ามอนทิ้งเสร็จก็ไปเกาะต่อไปให้นะครับก็คือ auto next island นั่นเองนะครับผมนะ auto awake ก็เป็น auto awake กันแหละนะครับผมนะ สำหรับคนที่ใช้ผลปีศาจผลนั้นอยู่แล้วก็มีของเพียงพอเอ่อ อะไรวะอันเนี้ยเงินม่วงเพียงพอนะ เอาละ นี่ก็เข้าสู่รหัสนี้ละ เป็นรหัสไกตันที่ อืมยังทำไม่เสร็จอีกเช่นเคย นะครับ อ๋อบั๊กอะไรเนี่ย ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวไก่ตันนะ เนี่ยก็เป็นตัวไก่ตันนะครับก็เป็นตัวฟาวเลเวลตัวเวก แล้วก็ random ดิวฟุต and stock foot redeem all code บิงฟุต วิ่งฟุตแล้วก็ มีผลอะไรมาหรือเปล่าไม่มี นะครับแล้วก็ สตัดฟัดเอ่อฟินิชนะก็ บอก อืม เนี่ย ก็มีไว้ว่าเราผมทำควิสอะไรบ้าง ไอดีนี้ก็ซับเบอร์ไม่ทำเลยว่าเรายังไม่ทำเลยเลนโกคูยังไม่ทำเลย นะ นิวนิวฟูดสต็อกมันก็จะบอกว่าเรามีนิวฟูดอะไรสต็อกบ้าง ฟูดนี่ก็แบบออโต้บายสไนท์ แบบเผื่อแบบจะทำผลอะไรผลตื่นอะไร นี่เป็นซูเปอร์รีจอยซูเปอร์ฮอปซูเปอร์ฮอปลาเพอร์เพล จอยดิสคอร์ดดิสคอร์ด จี ยู ไอ เออเดทอยเออร์ จี ยู ไอ ไอ้เหี้ย นะครับออโต้ฟาร์มฟูเนี่ยก็รับเควสตามฟาร์มตามเลเวลเลยนะ นี่ ก็ฟาร์มตามเลเวลไปเลยนะตัวเนี้ย นะครับ มันก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมนะ ก็แบบ ก็หมดแล้วอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับการรีวิว Ren Hub นะครับในรอบที่สอง รอบที่สาม เออรอบที่สาม ประมาณนี้แล้วกันนะไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ครับผมนะไปละ โอ้โหโอ้โหระเบิดไอ้เหี้ย